เราก็สามารถใช้เจ้าตัว Leonardo เอ ไอ เนี่ยสามารถสร้างแบบ motion เล็กๆได้นะคะ เราก็สามารถใช้เจ้าตัว Runway เนี่ยทำการสร้างภาพเคลื่อนไหวให้เราได้นะคะ โดยเอาภาพที่เราได้จากเจ้าตัว Leonardo เนี่ยแหละ ถ้าเป็นเสียงดนตรีคลอคลอนะคะ เราก็ใช้เจ้าตัว Suno นะคะมาช่วยเรา บอกเขาเลยว่าต้องการสไตล์เพลงแบบไหนนะคะ แต่ว่าเราจะเอาเฉพาะเสียงดนตรีนะคะ เราจะไม่เอาเสียงร้องนะคะ ทำช่องนิทานนะคะที่สามารถสร้างรายได้ให้เราถึง สองแสน กว่าบาทต่อเดือนค่ะทุกคน ในยุคที่ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยเราในการเสกคลิปง่ายๆนะคะ เราสามารถใช้ เอ ไอ นะคะในการทำคลิปวิดีโอนะคะทำนิทานให้เราได้ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาดูขั้นตอนการทำทีละขั้นตอนเลยนะคะ ว่าเราจะใช้ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยเราได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูช่องนิทานที่อยู่ใน YouTube นะคะ แล้วก็ทำรายได้นะคะ ให้เขา สองแสน กว่าบาทต่อเดือนนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นช่องอะไร ช่องนี้ค่ะทุกคน Anime เอ็ม วี Sensei นะคะ ก็เป็นช่องนะคะ เป็นการ์ตูนแอนิเมะค่ะ ซึ่งเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมีผู้ติดตามนะคะถึง สองแสน กว่าคนค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า วิดีโอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของเขากันนะคะว่าคลิปของเขาเป็นยังไง
お家の方は大丈夫ですか？お掃除は？あ、トイレットペーパーの買い置きは切れたりしていませんか？あとは。
胸が痛い。
幻滅だ。
ก็เป็นคลิปนะคะที่มีตัวการ์ตูนนะคะแอนิเมะนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเสียงพากย์นะคะ รวมถึงมีข้อความนะคะที่บอกอารมณ์นะคะ หรือบอกคำพูดของตัวละครนั่นเองนะคะ เรามาดูรายได้ของเขากันนะคะว่าช่องนี้นะคะมีรายได้เท่าไหร่ค่ะ ช่องนี้นะคะ Anime เอ็ม วี Sensei นะคะ ก็มีผู้ติดตามนะคะ สองแสน กว่านะคะ สองแสนสามหมื่นหกพัน คนค่ะทุกคน แล้วก็มีรายได้นะคะ โดยประมาณต่อเดือน สองแสน กว่าบาทค่ะ อยากได้รายได้แบบนี้ไหมคะ เราสามารถทำแบบนี้ได้โดยใช้ เอ ไอ มาช่วยเรานะคะ มีอีกช่องหนึ่งนะคะที่เพิ่งเริ่มนะคะ เพิ่งเริ่มทำนะคะ ก็เป็นช่องชื่อว่า Arena Rose นะคะ มีผู้ติดตามถึง สองหมื่น กว่าคนนะคะ ตอนนี้เพิ่งมีวิดีโอนะคะ ประมาณ ยี่สิบสาม วิดีโอด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอของเขากัน
About this girl and the reason she's here?
Maybe.
Don't give us this maybe crap. I think we'd all appreciate an explanation.
It was that guy. He contacted me a couple days ago. He told me that we'd have a guest arriving from the church and that we should treat her with respect.
What? Are you telling me that Pancake here is the prospective bride?
Huh?
No. Is that all this is?
Oh, let's be honest, she's more like a sacrifice than a bride, really.
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับช่องนี้ก็เป็นการ์ตูนสไตล์แอนิเมะนะคะ ก็มีตัวละครนะคะที่พูดขยับปากนะคะ แล้วก็มีท่าทางที่ขยับ แล้วก็มีเสียงพากย์มีเสียงดนตรีประกอบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายได้ของช่องนี้กันนะคะ ที่เขาเพิ่งสร้างเพิ่งทำวิดีโอแค่ ยี่สิบสาม วิดีโอนะคะ ลองดูค่ะ Arena Rose นะคะ มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่านะคะ แล้วก็มีรายได้นะคะ ต่อเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะทุกคน โอ้โห เราสามารถทำแบบนี้ได้นะคะทุกคน แล้วเราก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยใช้ เอ ไอ มาช่วยเรานะคะ ซึ่งขั้นตอนของการทำนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ขั้นตอนของการทำนิทานนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ให้ เอ ไอ นะคะ ที่ชื่อว่า ChatGPT นะคะ หรือใครถนัด เอ ไอ ตัวอื่นนะคะ ที่สามารถ generate text นะคะ หรือว่าคิดไอเดียแต่งนิทานให้เราได้นะคะ ก็สามารถใช้ เอ ไอ ตัวนั้นได้นะคะ ในที่นี้นะคะ เราก็จะใช้นะคะ ChatGPT นะคะ ในการแต่งนิทานให้เรานะคะ นี่เขาก็ให้มานะคะ เป็นเนื้อเรื่องนะคะ โดยแบ่งเป็นฉากๆให้เราด้วยนะคะ ว่าฉากที่หนึ่งนะคะ คือฉากอะไรนะคะ มีภาพอะไรอยู่นะคะ บอกระบุภาพมาเลยนะคะ รวมถึงระบุข้อความด้วยนะคะ ว่าจะมีข้อความหรือว่าเสียงพากย์อย่างไรนะคะ อันนี้เขาก็ให้มาทั้งหมด หก ฉากด้วยกันนะคะ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใช้ เอ ไอ ช่วยค่ะ ช่วยต่อเลยนะคะ หลังจากที่เราได้เนื้อเรื่องแล้วนะคะ ได้ storyboard แล้วนะคะ ว่ามีภาพอะไรบ้าง มีเสียงบรรยายอะไรบ้างนะคะ เราก็ให้เจ้า ChatGPT เนี่ยช่วยเราในการสร้างภาพนะคะ ช่วยยังไงนะคะ เราไม่ใช่ให้ ChatGPT เนี่ยสร้างแบบเป็นรูปภาพออกมาเลย แต่ให้เขาช่วยเขียน prompt นั่นเองนะคะ ก็ให้เขาช่วยเขียน prompt นะคะสำหรับสร้างภาพฉากต่างๆนะคะ ให้ครบทั้ง หก ฉากนะคะ ซึ่งเวลาที่เราเขียน prompt เนี่ย เราสามารถระบุลงไปในนี้ได้เลยนะคะ ระบุให้เขาได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยอยากได้ภาพสไตล์ไหน ถ้าเราไม่ระบุนะคะ เขาอาจจะทำมา เขาอาจจะเขียน prompt ให้เราออกมาเป็นสไตล์อื่นๆที่มันไม่ใช่ที่เราต้องการนะคะ เราอยากได้ภาพแบบสไตล์การ์ตูนอนิเมะใช่ไหมคะ เราก็ ระบุลงไปเลยว่าขอเป็นภาพสไตล์การ์ตูนอนิเมะหรือเราอยากได้สไตล์อื่นๆนะคะ อันนี้เป็นสไตล์ภาพการ์ตูนอนิเมะนะคะ หรือว่าเป็นสไตล์ภาพที่เป็นของศิลปินชื่อดังที่เราอยากเอามา reference ก็ได้นะคะ แล้วก็ระบุให้เขาเลยว่าขอเป็นภาพสไตล์สตูดิโอจิบินะคะ ก็เป็นศิลปินท่านหนึ่งนะคะที่สร้างการ์ตูนขึ้นมานะคะ การ์ตูนที่เขาสร้างก็จะมีโตโตโร่นะคะโตโตโร่นะคะ เนี่ยเราก็บอกเขานะคะ อันเนี้ยเรื่องของการสอนเรื่องของสไตล์ภาพนะคะ ก็จะมีอยู่ใน คอร์สนะคะวิดีโอ AI นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ที่เข้าเรียนไปแล้วนะคะ มีสอนตั้งแต่ตำนาน AI นะคะ เพลงเด็กนะคะ มีทำนิทานนะคะ มีสอนการสร้างวิดีโอ AI เพื่อขายสินค้าด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ โอเค ทีนี้ถ้าเรารู้แล้วนะคะว่าเราอยากได้ภาพสไตล์ไหนนะคะ เราก็บอกเจ้า ChatGPT นะคะ ให้เขาเขียน prompt มาให้เรานะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ AI อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะมาช่วยเราในการสร้างภาพเหล่านั้นนะคะ ซึ่ง AI ในการสร้างภาพเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน แล้วแต่เลยว่าเราเนี่ยอยากจะใช้ AI ตัวไหนนะคะ อาจจะไปทดลองเล่นฟรีกับเขาก่อนก็ได้นะคะ ก็มี AI ฟรีที่สามารถสร้างภาพนะคะ ได้หลากหลายเลยนะคะ ก็ไปทดลองเล่นดูว่าวิธีการทำหรือว่าวิธีการสร้างภาพของ AI ตัวไหนนะคะ ที่เหมาะสมกับเรานะคะะในที่นี้เราจะใช้เป็น Leonardo AI นั่นเองนะคะ เจ้า Leonardo AI เนี่ยก็เป็น AI นะคะที่เราสามารถสร้างภาพได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถทำเป็น motion เล็กๆได้ด้วยนะคะ โดยเจ้า Leonardo นะคะก็เป็น AI ที่เราสามารถใช้ได้ฟรีนะคะ เขาก็จะมีให้ใช้ฟรีทุกวันเลยนะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้ฟรีได้นะคะ ก็จะมีฟรีให้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เครดิตด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่ได้ลองเข้ามาทำแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เจ้าตัว AI Leonardo นี้นะคะ ในการสร้างภาพนะคะ ก็มีตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้ก็สามารถสร้างเป็นคลิปสั้นๆนะคะ คลิปวิดีโอสั้นๆได้ ถ้าเป็นคลิปวิดีโอมันก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะนี้ให้นะคะอ่านเขาก็จะสร้าง motion เล็กๆให้เราได้นะคะ เราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นนิทานอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สร้าง เราก็สามารถใช้เจ้าตัว Leonardo เอ ไอ เนี่ยสามารถสร้างแบบ motion เล็กๆได้นะคะ อย่างอันนี้เป็นหนูนะคะที่เขาแบบกำลังกินอยู่แบบมีความสุขเลยนะคะ ขยับปากด้วยนะคะ ก็ก็สามารถทำได้นะคะอ่าแล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะคะ มี refresh เครดิตให้ทุกวันเลยนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับเจ้าตัว Leonardo นะคะที่สามารถสร้างภาพให้เราแล้วก็สร้าง motion เล็กๆได้นะคะ แต่ถ้าเกิดทุกคนคิดว่าเอ๊ะ Leonardo เนี่ยยังสร้าง motion ให้เราได้ยังไม่ถูกใจนะคะ เราก็สามารถเอาภาพที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปใส่ใน เอ ไอ ตัวอื่นที่ทำให้มันเคลื่อนไหวก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ ไอ ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Runway นั่นเองนะคะ ก็เราก็สามารถใช้เจ้าตัว Runway เนี่ยทำการสร้างภาพเคลื่อนไหวให้เราได้นะคะ โดยเอาภาพที่เราได้จากเจ้าตัว Leonardo เนี่ยแหละนะคะ แล้วก็เอามาใส่นะคะ ใส่ภาพลงไป แล้วก็ใส่พร้อมลงไปเล็กน้อยนะคะ บอกเขาว่าต้องการให้เด็กผู้หญิงคนนี้เกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างไรนะคะ เช่น อันนี้นะคะอ่าผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็คือเหมือนกำลังจะวิ่งนะคะอ่ากำลังวิ่งอยู่นะคะ เนี่ยก็บอกเขาไปว่าจากภาพอันนี้นะคะ ต้องการให้เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังวิ่งนะคะ นี่ก็จะได้เป็นภาพเคลื่อนไหวออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน ว้าวมากๆนะคะ แล้วก็เจ้าตัว Runway เนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาเจนเนี่ยไม่นานนะคะ แต่ Runway เนี่ยเป็น เอ ไอ นะคะที่เราสามารถสร้างภาพเคลื่อนไหวได้นะคะ จากพรอมต์ก็คือเป็นจากแค่ข้อความเฉยๆนะคะ ก็ได้ หรือเราจะใช้ภาพแล้วก็เขียนพรอมต์นะคะทำให้มันเคลื่อนไหวก็ได้นะคะ มันจะมีเวอร์ชั่น Gen หนึ่ง Gen สอง ตอนนี้เป็น Gen สาม นะคะ Gen สาม Alpha นะคะ ถ้าจะใช้ฟรีนะคะ จะอยู่ใน Gen สอง นะคะ Gen สอง นั่นเองนะคะ เขาก็จะมีเครดิตให้ฟรีด้วย ก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะคะ นี่นะคะก็เป็นตัวอย่างภาพนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่ได้นะคะจากเจ้าตัว Runway สาม Alpha นั่นเองนะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ภาพแล้วนะคะ ได้คลิปวิดีโอออกมาแล้วนะคะ เราก็ไปพากย์เสียงค่ะทุกคนอ่าตัวพากย์เสียงเนี่ยก็มีให้เลือกนะคะหลายตัวด้วยกันนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะที่ชื่อว่า Celtic เอ ไอ นะคะ จริงๆก็มีอีกนะคะ อย่างเช่นบอทน้อยนะคะ ก็สามารถพากย์ได้นะคะ แล้วก็ยังมี Eleven Lab นะคะ แต่เจ้าตัว Eleven Lab เนี่ยยังไม่มีภาษาไทยนะคะ แต่เขาใช้งานฟรีค่ะทุกคน ก็ถ้าใครอยากจะเปิดช่องต่างประเทศก็สามารถ ใช้บริการเจ้าตัว Eleven Lab ได้นะคะ เขาใช้งานได้ฟรีนะคะ แต่ในที่นี้นะคะ เจ้าตัว Selenti เอ ไอ เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีภาษาต่างชาติให้เลือกอยู่นะคะ มีทั้งหมด สาม ชาติด้วยกันค่ะทุกคน ก็มีภาษาอังกฤษก็สามารถทำได้นะคะ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นนะคะ อย่างอันนี้ก็ทำเป็นภาษาญี่ปุ่นออกมานะคะ อ่ะ อันนี้ก็ลองฟังเสียงเขาดูนะคะ
ユミ、かわいいじゅうごさいの女の子。彼女はふたつの三つ編みをしています。ユミはお菓子やおいしい食べ物が大好きです。ユミは毎日テレビを見ながらたくさんのお菓子を食べ
อ่า ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราไปเอาภาษาญี่ปุ่นมาจากไหนนะคะ ก็เอามาจากเจ้า ChatGPT นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจากที่เป็นข้อความภาษาไทยตรงนี้ที่เจ้า ChatGPT เจนมาให้เราเนี่ย เราก็ปรับข้อความเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอามาใส่แล้วก็บอกเขาว่าช่วยแปลงเป็นภาษาญี่ปุ่นให้หน่อยนะคะ เขาก็แปลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็อาจจะไปทดลองแปลใน Google Translate อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ในเจ้าตัว Selenti เอ ไอ นะคะ ให้เขาทำเสียงพากย์มาให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเป็นเสียงดนตรีคลอคลอนะคะ เราก็ใช้เจ้าตัว Suno นะคะ มาช่วยเรา บอกเขาเลยว่าต้องการสไตล์เพลงแบบไหนนะคะ แต่ว่าเราจะเอาเฉพาะเสียงดนตรีนะคะ เราจะไม่เอาเสียงร้องนะคะ ก็ Style of Music นะคะ เราก็ใส่ลงไปว่าต้องการสไตล์แบบ Storytelling นะคะ หรือว่า เอ่อ Fairy Tale อะไรประมาณนี้นะคะ ใส่ไปเสร็จก็จะได้เสียงเพลงออกมา อา ประมาณนี้ก็คือเป็นแค่เสียงดนตรีนะคะ ไม่มีเสียงร้องนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ภาพคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ได้เสียงพากย์แล้ว จะเป็นเสียงพากย์ญี่ปุ่นหรือเสียงพากย์ไทยที่เราต้องการ ก็ขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครนะคะ จะเป็นลูกค้าคนไทยหรือว่าลูกค้าต่างชาติ ชาติไหนก็ได้นะคะ ก็ทำเสียงพากย์นั้นออกมานะคะ แล้วก็ได้เสียงดนตรีมาแล้วนะคะ เราก็เอามาตัดต่อใน CapCut นั่นเองนะคะ อ่ะ นี่เราก็เอาภาพที่ได้นะคะ เอามาวางนะคะ ตามไทม์ไลน์ที่เจ้า ChatGPT นะคะ ทำให้เราไว้นะคะ แล้วก็ใส่เสียงพากย์ลงไปนะคะ อันนี้เป็นเสียงพากย์นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นเสียงดนตรีคลอนะคะ เมื่อเราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ
ยูมิสาวน้อยน่ารักเธออายุ สิบห้า ปี เธอมีผมเปียสองข้าง ยูมิมีนิสัยชอบกินขนมและอาหารอร่อยๆ ยูมิชอบนั่งดูทีวีและกินขนมมากมายทุกวันโดยไม่เคยสนใจที่จะออกไปวิ่งเล่นหรือออกกำลังกาย เวลาผ่านไป ยูมิเริ่มรู้สึกเหนื่อยง่าย วันหนึ่ง ยูมิเริ่มรู้สึกป่วยและไม่สบาย หมอบอกว่ายูมิต้องปรับเปลี่ยนนิสัยการกินและต้องเริ่มออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพ หลังจากที่กลับจากโรงพยาบาลยูมิตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เธอเริ่มออกกำลังกายทุกวันและหันมาทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น ยูมิได้เรียนรู้ว่าการดูแลสุขภาพด้วยการกินอาหารที่ดีและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำให้เธอมีความสุขมากขึ้น และเธอก็กลายเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆของเธอ
โอเคค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าเราสามารถทำคลิปวิดีโอนะคะที่เป็นนิทานนะคะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนก็ไปลองทำตามกันดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้ และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร